มาดูลกเพ ลกแปครับลกแปเป็นเกนลกเบ ลกเบโอ้ลกเบลกเบเขาชื่อมาลีกีมาลีครับ คนนี้บ้าเกมสุดๆเลยครับในโรงเรียนแสงธรรมครับ ดูนะครับ บ้าเกมที่สุดในโรงเรียนแสงธรรมแสงธรรมจะนะนี่ครับ เขาชื่อมาริกีมาลี ชื่อเล่นเขาชื่อพิงกี้ยิ่งกาก็ได้ครับ ดูครับความบ้าเกมครับเล่นเกม20เขาไม่เล่นนะเกม20 5 40ครับเขาเล่น100ขึ้นไปครับ คอยดูครับ เกมครับเกม เห็นยังครับ คุณบ้าเกมที่สุดในโรงเรียนแสงธรรมวิทยาครับมันดู ฝีหน้าครับ ดูหน้าเขาครับ ดูหน้าเขาครับ ดูครับ ดูเห็นยังครับมาริเก233ครับเขาชื่อมาริเกมาลีครับบ้าเกมทุกวันครับทุกวันไม่เคยหยุดครับ24 ชั่วโมงครับ เด็กบ้าเกม มาดูเด็กช็อตต่อครับเด็กช็อตเด็กช็อต เด็กช็อตชื่อแบงค์ครับ แบงค์ก็ได้อดีถ้าชื่อจริงชื่ออดินันโกเละ เรียกโกเละตาหิก็ได้ครับโกเละตาหิ เด็กบ้าเด็กช็อตครับ เด็กช็อตประจำปีที่สุด มาดูครับเด็กบ้าเกมที่สุดในโรงเรียนครับ ช็อตด้วยคนนี้ช็อตนะไม่ธรรมดาช็อตในโรงเรียนเลย เด็กช็อตใน เด็กช็อต ในโรงเรียนแสงธรรมครับ ชื่ออเดนกอเล่ครับ2/4ครับ
การทำการเรียนการสอนเพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้นะคะโรงเรียนในสังกัดของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเนี่ยจะหยุดการเรียนการสอนอีก 16 โรงวันพรุ่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนประถมศึกษา 9 โรงประกอบด้วยโรงเรียนวัฒนสงครามโรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกโรงเรียนวัดโสมนัส
นี่ครับเด็กช็อตประจำปี 2554 ในโรงเรียนแสงธรรม
โรงเรียนราชพินิจประถมโรงเรียนพญาไทโรงเรียนพญา
จะนะครับ
โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนทีปังกรวัทยพัฒน์และก็โรงเรียนอนุบาลสามเสนโรงเรียนมัธยมศึกษา 7โรงนะคะสตรีวิทยาวัดเบญจมบพิตรวัดมัธยมวัดบพิตรกษัตริย์ราชพินิจมัธยมแล้วก็โรงเรียนวัดบวรนิเวศโรงเรียนสันติราชวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนวัดเทพลีลา
เด็กช็อตครับชื่ออเดนกอเละครับ กอเละตาฮีกอเละตาฮี
รวมถึงยังมีโรงเรียนแม่พระปฏิมาที่ดินแดงแล้วก็โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่จะมีการปิดการเรียนการสอนด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะครับล่าสุดทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขนและวิทยาเขตที่พญาไทก็ประกาศปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมเลยครับ
มาริกีมาลีครับ กิ้งก่ากิ้งโกกิ้งกี้ กิ้งก่าครับ เด็กบ้าเกม 2556 ครับ เล่นเกม 24 ชั่วโมง ทุกวันไม่มีวันไหนจะหยุด ถ้าหยุดเขาช็อกเลยครับ มาริกีมาลีครับ กิ้งก่าโลกเป โลกเป โลกเปเป็นกันใช่ไหมโลกเป โลกเป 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 โลกเปเป็นกันโลกเป ว่าบางว่าบาง
ประเทศเองตอนนี้อาจจะมีการเตรียมเรียกผู้